สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับ มากันต่อครับกับเจ้า REVO นะครับผมห่างหายไปนานนะเดี๋ยวไปดูกันว่า REVO คันนี้ไปถึงไหนกันแล้วไปดูกันครับณตอนนี้นะครับ ก็ยังอยู่ สภาพเดิมนะครับ เพราะว่าแต่ย้ายมาอยู่ฝั่งทางนี้ละฝั่งทางเคาะดึงตัวถังนะครับคือตอนนี้วันนี้วันที่ ไม่พูดผิดนะ <laughs> วันที่3มีนาคมนะครับวันนี้วันที่3มีนาคม ก็รออะไรนะครับทางนี้ตกลงกันแล้วคุมราคากันเรียบร้อยแล้วให้ทางประกันนะครับประกันขอจัดอะไรเองนะครับ จัดอะไรมาให้นะ ซึ่งตกลงกันแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วครับอาทิตย์ที่แล้วตอนจำวันไม่ได้นะแต่ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาอยู่นะครับกว่าจะเสร็จนะครับพอดี บวกกับพนักงานทาง ประกันภัยเนี่ย เขาติดประชุมอะไรด้วยนะครับแล้วก็งานเขาเยอะนะก็เลยทำเรื่องอาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ช้าหน่อยก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าตกลงกันเรียบร้อยแล้วแหละนะครับตกลงกันแล้วว่าเดี๋ยวให้ทางประกันจัดอะไหล่มาให้นะครับวันนี้ก็วันอังคารนะใช่เปล่าวะ <laughs> วันอังคารนะครับ วันอังคาร นี่นะครับวันอังคารที่3มีนาคมนะครับ3มีนาคม 10:55 นะครับก็น่าจะ วันพุธไม่พรุ่งนี้ก็วันศุกร์นะพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยของจะเข้านะครับก็ต้องรออีกทีหนึ่งเพราะว่ารอให้ทางอะไหล่ฝ่าย supply ของประกันภัยจัดอะไหล่มานะครับ ตอนนี้ ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่า ต้องรออะไหล่มาอย่างปลายคัสสอคัสซีบอลอก body อะไรอย่างเงี้ยครับ เมื่อดัดคัสซีเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาหัวลงนะเอาหัวลง ยกหัวลงเสร็จก็เดี๋ยวขึ้น body อย่างคันปาเจโร่เหมือนกับคันปาเจโร่นะครับ ตอนนี้ก็ รอและก็รอแล้วก็รอรอรอนะครับ ด้านอารมณ์อะไรเดี๋ยวส่งมาผมก็ต้องดูอีกทีว่าเขาส่งมาเป็นของไต้หวันไหมของถอดไหมของแท้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องสื่อกับทางลูกค้ากันอีกทีหนึ่งเนาะแต่การนี้ทุนไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยังเป็นรถป้ายแดงแล้วก็เป็นประกันแถมเนาะมันก็เลยไม่ค่อยสูงมากนะมันก็สูงแหละนะ <laughs> แต่ว่าความเสียหายมันเยอะนะมันเยอะมันเข้าทั้งเทอร์โบทั้งเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต่างกันกับ Z Edition นะคันนี้ แต่หัวเก๋งจะเบากว่า Z Edition แต่จะไปหนักพวกคัสซีแล้วก็เครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตัวด้านกระบะก็น่าจะบรรทุกหนักมานะ บรรทุกหนักมาแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะครับมันก็เลยมีแรงดันนะแรงดันทำให้ แผงหน้ากระบะโค้งงออย่างนี้เลยนะครับเข้าไปแผงหลังเก๋งเลยเห็นไหมแผงหลังเก๋งก็ยุบเข้าไปเลยนะครับ เห็นแล้วนะประมาณนี้นะครับ ก็มาแจ้งความคืบหน้ากันแล้วกันนะ อย่างช่วงลงช่วงล่างนี่ก็ 50-50 นะครับผมต้องลองดูก่อนนะแต่ว่าตัวนี้ปีนลงล่างน่าจะไปอยู่หรอกเพราะว่าคานมันคดนะครับคานฝั่งนี้คดไปเลย เห็นไหม มันเอียง นะครับ ตอนนี้ ช่วงนี้มันเอียงเข้านะ ก็วัดดวงกันอีกทีหนึ่งนะวัดดวงกันดูอีกทีหนึ่งอย่างแกนพวงมาลัยนี่ครับก็ วัดดวงอีกทีหนึ่งนะเพราะว่ามันงัดกับตัวนี้นะครับเห็นไหมมันงัดกับคัสซี บุบเข้าไปเลยนะครับไม่รู้ว่าแกนนี่จะคดหรือไม่นะถ้าคดนี่ก็ต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยน ไม่งั้นเวลาหมุนมันวึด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 นะครับ ช่วงหลอกช่วงล่างคอมงคอมาเบิกไปแล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่3มีนาคมนะ นี่ก็พับ คอ ต้อยเสียพับนะครับ3มีนาคม ก็รอวันอังคารที่3นะแล้วก็น่าจะเข้าไม่พุธพฤหัสศุกร์นี่แหละนะครับอะไรน่าจะเข้านะ ก็แจ้งความคืบหน้านะแจ้งความคืบหน้านะครับ ตัวนี้จำเป็นต้องเปลี่ยนนะ ปกติ ก็ดึงได้แหละนะครับแต่ว่าประกันขอจัดอะไรเราเปลี่ยนดีกว่านะครับเพราะมันรถป้ายแดงด้วยนะครับรถยังไม่ได้ป้ายขาวเลยเพิ่งออกมาได้ไม่กี่วันเองนะครับแล้วก็ตัวนี้เห็นไหมเอ่ยนะ โอ้ตัวนี้ยังได้ยังพอไหวแต่ว่าก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยน เหล็กแผงหน้าเข้าไปเลยนะ เหล็กของ REVO ค่อนข้างที่จะไม่หนามากนะครับ ส่วนมากเนื้อเหล็กเนี่ยมันจะแต่ละค่ายเนี่ยจะคล้ายๆกันหมดเลยนะแผ่นเพจก็เละเลยนะครับนี่ เยินเลยนะ เละตุ้มเป๊ะ ส่วนมากจะ เหล็กความหนาของเหล็กปกติจะคล้ายๆกันนะครับไม่ห่างกันมากมันอยู่ที่ว่าเนื้อผสมของเหล็กเนี่ยของแต่ละค่ายเนี่ยแต่ละแบรนด์เนี่ยจะมีสูตรใครสูตรมันของเขาอะไรอย่างนี้นะครับจะเหนียวจะอ่อนหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ค่ายนั้นๆจะทำออกมานะ อันนี้ก็ไม่ต่างนะอันนี้ก็จะเดี๋ยวก็ต้องดึงออกมานะครับอันนี้ก็พับเข้าไปเลย อ๋อ นี่ ตัวนี้ครับ ยุบเข้ามา ก็ต้องพับเข้านะต้องดึงออกมานะครับเพราะนี่มันพับเข้าไปพูดผิดนะครับพับเข้าไป เหล็กเบ้าคันเกียร์ก็เละนะครับก็ต้องเคาะดึงออกมานะครับถ้าจะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนแผงนี่เลยมันก็อลังการจะยังไงอยู่นะครับ <laughs> มันไม่ถึงขนาดนั้นนะไม่ถึงขนาดนั้นนะ เดี๋ยวด้านข้างเก่งก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเดี๋ยวต้องดีดหน่อยอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้รอแล้วก็รอแล้วก็รอนะครับรออะไรมาเมื่ออะไรมามันก็ไม่ยากนะครับเหมือนคันไททันเนี่ย คันนี้ก็เป็นประมูลซ่อมมา เป็น ตามรายการเหมือนกันนะครับแต่ว่าให้อู่จัดอะไรนะจะอะไรมันก็ไม่ยากนะผมก็จัดมาปั๊บปั๊บก็ลุยเลยนะครับแต่ครั้นี้เป็นประกันจัดอะไรก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะก่อนจะมานะครับเพราะว่าเขา ไม่ได้มีแค่ผมเจ้าเดียวไงนะครับแล้วก็ มีหลายเจ้านะมีหลายเจ้า เขาก็ต้องจัดมาหลายๆเจ้าแล้วก็มาที่อุบลเพราะไม่ได้จัดที่อุบลด้วยนะครับไม่ได้จัดที่อุบลด้วย ก็จัดที่ต่างจังหวัดนะครับ น่าจะสั่งออเดอร์อยู่ที่โคราชนะครับแล้วก็โคราชก็จะส่งมาอะไรอย่างนี้นะประมาณนี้นะประมาณนี้ ค่อนข้างที่จะใช้เวลาหน่อยนะครับอาจจะใช้เวลาช้าหน่อยกับวันสองวันกันเองไม่เยอะหรอกไม่เยอะหรอกนะ ก็ลูกค้าก็ต้องทำใจนะครับทำใจนี่นะครับ เจ้า revo นะ แต่เหล็กของเขาค่อนข้างที่จะ แต่ผมชอบเครื่อง revo นะเครื่อง revo ค่อนข้างที่จะดีนะครับแรง แรงอึกถึกทนนะครับซ่อมง่ายนะระบบไม่เยอะ แต่ว่ามาดูตอนนี้ก็คือว่า ด้านระบบความปลอดภัยเนี่ยทาง toyota ให้มาน้อยที่สุดของค่ายแล้วนะของ กระบะแล้วนะของกระบะนะครับ ปกตินะครับแต่ก่อนก็จะมี อะไรอ่ะมี D-Max เนาะมี D-Max กับ Revo นะ Revo ที่ว่าให้ระบบความปลอดภัยมาน้อยที่สุดนะครับในตระกูลรถกระบะนะครับแต่ตอนนี้ D-Max เขาดีดตัวขึ้นมานะครับปี 2020 ก็เป็นอันดับหนึ่งนะยอดขาย แล้วก็ให้ระบบอะไรมาค่อนข้างที่จะเยอะนะเยอะกว่าค่าย toyota ตอนนี้เป็น toyota ที่ต่ำสุดละตอนนี้ในการให้ระบบความปลอดภัยมานะครับ เทียบเท่ากับราคาด้วยนะราคา toyota ก็ค่อนข้างที่จะสูงเอาเรื่องนะครับสูงเอาเรื่อง เจ้าตลาดรองๆก็จะเป็นอย่างมิซูก็เหล็กค่อนข้างที่จะเหนียวก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นมาเป็นอันดับ3นะฟอร์ดมาเป็นอันดับ4นะ toyota ตกมาเป็นอันดับ2นะครับใครแยกเป็นกระบะนะขยอดขายรวมเนี่ยเขาเป็นอันดับ1เพราะว่าเขามีหลายรุ่นไงอย่าลืมนะครับอย่าลืมisuzu มีแค่กระบะ ใช่ไหมแต่ toyota นี่เขาเอาหลายรุ่นมารวมไงครับมารวมทั้งรถ fortuner ทั้งเก๋งทั้งอะไรเงี้ยก็มารวมกันมันก็เลยเป็นยอดขายในอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแต่ว่าค่าแยกเป็นอันดับแยกเป็นประเภทเนี่ยก็คือกระบะเข้ามาเป็นอันดับ2นะอันดับ2นะตอนนี้นะครับนะตอนนี้ ดีแม็กเป็นอันดับ1 revo อันดับ2มิซู toyota เป็นอันดับ3อันดับ4ฟอร์ดเรนเจอร์นะครับอันดับ5รู้สึกจะเป็นนิสสันบ้างหรืออะไรนี่แหละนะครับ ก็แบ่งการตลาดออกไปนะในปี 2020 นะครับนี่ก็คือแจ้งความคืบหน้านะ แต่ revo เนี่ยผมชอบแค่เครื่องยนต์นะครับชอบเครื่องยนต์เขา ค่อนข้างที่จะ ดีทนนะครับแรงแต่ว่าระบบความปลอดภัยให้มาน้อยเกินไปนะครับ ชอบเครื่องยนต์นะ แล้วก็ภายในดูสวยแล้วก็ อุปกรณ์ที่คนขับต้องใช้ก็คือพวกวางแก้วพวกอะไรเนี่ยเขาให้มาครบครันดีนะครับครบครันดีนะ แต่คันนี้ก็คือแจ้งความคืบหน้ากันแล้วกันนะครับว่า รออะไรนะรับรออะไรวันนี้วันที่3มีนาคม นะครับ3มีนาคมใช่ไหมวะ นะ3มีนาคมนะครับ ก็ น่าจะเข้าวันอังคารวันพุธนะครับวันพุธพฤหัสศุกร์นี่แหละนะครับมันจะมีมาน่าจะมีมานะครับแต่ไม่รู้ว่าอะไรอะไรจะมาบ้างนะเพราะว่ารายการผมรีดเข้าไปแล้วทางประกันเขาก็จัดการบอกว่าเดี๋ยวทางนี้ให้ประกันจัดอะไรให้นะ ส่วนค่านอกเหนือจากค่าประกันเนี่ยครับก็คือลูกค้าที่จะต้องเตรียมนะครับตอนรับรถนะค่าใช้จ่ายนะครับก็จะมีพวกสารเหลวต่างๆนะสารเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมัน power น้ำยาหม้อนะอะไรอย่างเงี้ยน้ำมันเบรกอะไรนะครับที่เป็นสารเหลวนะเพราะว่ามันไม่เกี่ยวอยู่แล้วตัวนั้นนะครับแล้วก็มันอยู่ในข้อตกลงในการซื้อกรมธรรม์นะครับแล้วก็ยางแบตเตอรี่ก็ 50% ยางก็ 50% นะครับ เนาะนอกเหนือจากนั้นก็ เป็นของประกันไปนะครับของประกันไป เราก่อนที่จะทำประกันเนี่ยเราต้องดูดีๆนะ ดูกรมธรรม์ดีๆนะครับว่าเราซื้อกรมธรรม์แบบไหน ทำแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่า เราซื้อแบบไหนนะอย่างไททันของผมเนี่ยเพิ่งต่อไปเมื่อกี้นะครับเป็นประกันสีส้มนะ ก็เบี้ยถูกด้วยนะครับแล้วก็ผมเพิ่มรายการของแต่งเข้าไปนะครับ ท่านใดที่ทำประกันอยู่จะคิดจะทำประกันนะครับก็ท่านใดมีประกันจะทำประกันเนี่ย จะเพิ่มนะครับมีของตรงของแต่งอะไรควรเพิ่มเข้าไปนะควรเพิ่มเข้าไปเพราะว่า ไม่งั้นเขาจะคุ้มครองเฉพาะตัวรถเปล่าๆเดิมๆจากโรงงานมานะเรามีอะไรแต่งบ้างผมมีล้อแม็กมีชุดยกมีอะไรต่างๆสปอตไลท์ โป่งล้ออะไรอย่างเงี้ย ก็แจ้งราคาเข้าไปเขาก็จะประเมินเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้วก็เพิ่มเบี้ยจากราคาเบี้ยเดิมแล้วก็เพิ่มเข้ามานิดหน่อยไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะนะครับผมคุ้มครองประมาณ120,000อ่ะของแต่งผมนะ แตกเหลือกอะไรก็เต็นท์ผมเอาหมดเต็นท์หลังคาผมก็เพิ่มเข้าไปนะก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการทำประกันแล้วก็คันนี้เดี๋ยวรอ EP ต่อไปก็แล้วกันนะครับรอ EP ต่อไปก็แล้วกันว่าจะไปถึงไหนอาทิตย์นี้น่าจะรู้เรื่องนะรู้เรื่องน่าจะขึ้นลำได้แล้วแหละค่าอะไรมาครบนะครับยังไงนะก็ประมาณนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะยังไงก็อย่าลืมติดตาม EP ต่อๆไปนะคันนี้ก็ยังรอต่อไปนะครับรอเรื่องอะไรอยู่เห็นหลายท่าน FC หลายท่านถามมานะครับก็เลยเอามาลงกันก่อนนะครับเห็นเงียบๆไปนะ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมติดตาม EP ต่อๆไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย